ยนะฮะ พูดไปแล้วเราก็ มาวันนี้เนี่ยฮะจะหยุดเล่นแบบเร็วๆหรือจะเล่นกันแบบเต็มชั่วโมงต้องมาดูครับนี่180เข้าไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้ฮะมาไปยาแตกเคแตกเคมาแตกเคไปปุ่มซองแดงมาให้แล้วนะต่อเนื่องไหมไม่ต่อเนื่องฮะ โอเคครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปวันนี้ชิงฉาบทัวร์จะลงให้ได้ไม่ยังไม่ลงฮะชิงฉาบทัวร์ยังไม่มา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความมันและความบันเทิงเท่านั้น คำพูดอาจจะฉ่อยบ้าง หยาบโลน โปรดเห็นใจ ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ให้ดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ
สวัสดีครับผมเฮียเล้งลาบาดอมาแล้วครับผมเช่นเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยฮะก็จะมาเล่นเกม Cai Shen Wins นะฮะพร้อมแล้วไม่พูดพร่ำพรำอะไรนะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะเราไปดูกันดีกว่าครับพร้อมแล้วกด spin ดอกแรกไปเลยนะฮะอันแน่นอนนะฮะว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาตอนนี้นะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้เฮียด้วยแล้วกันนะครับโอ้มาวันแรกแตก10ไปแล้วครับไม่เป็นไรนะแตกน้อยแบบนี้กูยังไม่สนใจครับขอสนใจของเพื่อนๆก่อนแล้วกันนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะวันนี้จะแตก10แตกร้อยแตกพันแตกหมื่นแตกแสนแตกล้านนะมาดมกันเลยนะฮะ พูดไปแล้วเราก็ มา วันนี้เนี่ยฮะจะหยุดเล่นแบบเร็วๆหรือจะเล่นกันแบบเต็มชั่วโมงต้องมาดูครับนี่180เข้าไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้ฮะมาไปยาแตกเคแตกเคมาแตกเคไปปุ่มซองแดงมาให้แล้วนะต่อเนื่องไหมไม่ต่อเนื่องฮะ โอเคครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปวันนี้ชิงฉาบทัวร์จะลงให้ได้ไม่ยังไม่ลงฮะชิงฉาบทัวร์ยังไม่มา อ่ะประทัดก็ได้อ่ะชิงฉาบทัวร์ไม่มากูขอประทัด <laughs> แตกตัวหนังสือเยอะมากเลย <laughs> อ่ะนี่แตกเจอีกแล้วจะไปเดือด มาค่อยๆใจเย็นๆ <laughs> เพิ่งเล่นแล้วหัวจะร้อนหัวจะร้อนหัวจะไหม้ไอ้บ้าฝนตก ตุ่มป้ายยังไม่ได้ยังไม่โดนฮะเรื่องยากนะวันนี้เลือกยากจริงๆเลยยังไม่เข้าครับผมวันนี้แตกช้าหน่อยนะฮะสาวๆ happy ครับเอา180ไปแล้วครับผม แตกรอบเดียวนะไม่ให้ลุ้นแบบว่าตกแบบ2สล็อตเอ้ยตกแบบ scatter ตกมาเลยอ่ะเต็มหน้ากระดานไหมฮะดอกนี้ไม่ฮะไม่นิดๆหน่อยๆฮะยังไม่ได้ยังไม่มาครับวันนี้จะขาดไหมอ่ะจะขาดไหมต้องรอดูว่าจะขาดหรือเปล่าหรือจะมีปาฏิหาริย์ท้ายคลิปเนี่ยแน่นอนนะครับมาแบบนี้แม่งชอบมีปาฏิหาริย์ท้ายคลิปแบบ10 spin สุดท้ายอ่ะคราวที่แล้วก็แบบ10 spin สุดท้ายอะไรเงี้ยประทัดมาครับแต่แตกนิดเดียวครับผมโอเค โอเคหมด วันนี้จะแตกแบบโอ้ยแตกเต็มหน้าแบบนี้ยังไงเอ่ยโอ้โหมีเปอร์เซ็นต์เยอะมากที่ scatter จะตกให้แล้ว นึกว่าจะได้แล้วนะเมื่อกี้ นึกว่าจะมาเลย <laughs> อ่ะต่อเนื่องครับ <laughs> โอ้โหแล้วเมื่อกี้แตกเต็มนะ มาสนใจสิประทัดก่อนกำลังเมื่อกี้แบบเสียดายจังหวะเสียดายมากเลยแบบกะว่าแม่งต้องมาเหี้ยแบบเต็มหน้ากระดาษขนาดนั้นน่ะไม่มาได้ไงวะอ่ะมาแตกหนักไปทางซ้ายครับผมได้มาอีก108นะซองแดงให้โชคมาอีก80กว่าบาทรวมกันเป็น160ครับไม่เป็นไรนะฮะ วันนี้มันต้องได้นะ <laughs> อย่าไปดู spin ทุกคนอย่าไปดู spin เราดูกระดานก็พอนะฮะ <laughs> ค่อยๆหมุนค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะ ยังไงยังไม่ได้อะยังไม่ได้วันนี้กูอยากแตกให้หมอรับเย็บเหลือเกินแต่หมอไม่รับเย็บครับแตกน้อย <laughs> ให้แผลหายเอง อยากแตกเต็มหน้าสักทีนึงอะมาหนักไปทางซ้ายอีกแล้วครับผมขวาไม่ค่อยมาเลยเบ้ซ้ายเลยไงวะมายังไงได้แล้วครับผมประทัดมาดอกหนึ่งฮะนี่ scatter อีกอันนึงอีกอันนึงอีกนึงสามช่องสามช่องจะมาหรือเปล่า1 2โอ้ยมาแล้วโว้ยโอ้โห เป็นไงล่ะวาจาสิทธิ์เว้ยไอ้เหี้ย10 spin สุดท้ายของจริงว่ะวันนี้ต้องเข้าแล้วมันต้องเข้าแล้วเว้ยอ่ะมาดูมา8 spin นะ8 free spin นะจังหวะนี้มันจะคูณให้แบบรัวๆหรือเปล่าชิงฉาบทัวร์วันนี้ยังไม่มาอุ้ยได้ไปแล้วครับ1,200ครับจังหวะเมื่อกี้ซองแดงให้มาชิงฉาบทัวร์ต้องลงมาไม่ลงครับโอ้โหจะรีบเก็บเงินไปไหนแล้วอ่ะไม่เป็นไรฮะเรายังเหลืออีก6 free spin นะฮะดอกเมื่อกี้นะฮะได้ไป 1,300เลยนะฮะรวมๆไปอ่ะ เฮ้ย กูอยากแตกให้หมอจนไม่รับเย็บอ่ะมาดูดิจะแตกให้หมอมารับเย็บให้ดูมาจังหวะเข้านี่แหละ เหลือ4 spin ครับปึ้งนี่สิ่งฉาบทัวร์เอ้ยไม่ใช่ทองซองแดงมาแล้ว200ครับผมไม่ต่อเว้ย มาวายอุ้ยวาย วายเต็มหน้ากระดานแบบนี้ครับ4 โอ้โห 4,400 ยัดแค่แบบนี้สิแบบนี้สิมันต้องแตกให้ได้แบบนี้สิแตกดอกนี้บอกเลยแอนตาซินไม่จ่ายนะฮะแต่เกมมันต้องจ่ายโก 4,000 เว้ยดอกเมื่อกี้โอ้โหอย่าง happy เลยชอบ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  แม่นึกว่าจะต้องใช้ยาแรงให้มันแตกหนักๆแตกจังๆนึก ชื่นใจอกชื่นอกชื่นใจนะฮะได้รางวัลแบบซุปเปอร์มาแบบนี้อ่ะเหลืออีก3 spin ฮะ ยังจะได้นะฮะยังจะได้หรือเปล่าต้องมาดู ดอกนี้มา ดูดอกนี้ มาโอ้โหต่อเนื่องครับวายมา4ดอกแบบนี้แน่นอนครับผมหนักไปยัง โอ้ยมาอีก 3,500 โอ้โห จังหวะดึงดาวมันต้องเข้าขอแสงลงหน่อยเว้ยเอ้ยเอ้ยเหี้ย เหี้ยโอ้โหแสนเฮ้ยหมื่นเอ้ยไม่แสนอะไรล่ะหมื่นกว่าแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหม โอ้โหมาแล้ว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  มาแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว 1 2 3ติ้งตุ่มโอ้โหชอบจังหวะระเบิดว่ะ ตุ่มตุ่ม 3 3 3 3 3 3 3 4 4,400เมื่อกี้ก็ 4,400ป่ะรวมเป็น 8,800 แล้วก็ยังมีไอ้ที่เราแตกพันพันพันกว่าโอ้โหได้เกือบหมื่นแล้วว่าวันนี้ โอ้มาสปินสุดท้ายครับผมตุ้ม ไม่ได้ครับไม่เป็นไรครับขอดูรางวัลรวมหน่อยแล้วกันนิ่งไปเลยครับโอ้โห ชอบ รับรางวัลเลย แบบนี้กูกดรับรางวัลเลยกูพอละกดรับรางวัลละ <laughs> เฮียกดรับรางวัลนะฮะแต่เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe สั่นกระดิ่งให้เฮียเล้งลาบาดอด้วยแล้วกันนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม